นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูน้องมอลลี่สเปซนะ สปีสเปซอะไรอ่านไม่ออกนะนี่ เอ้า อ๋อ ยังไม่มีของอ่ะ นี่ นี่ก็จะมีหลายแบบนะ แล้วก็อันนี้เป็นของน้องฟิล์ม ใช่ปะ
อืม
หนูอยากได้ตัว นี่ ตัวตัวนี้ป่าวะที่อยากบอกว่าเนี่ยอย่าบอกว่าเธอรักเอาของน้องฟิล์มก่อนเลย อันนี้เป็นเคสนะ หยิบผิด เพราะว่าคิดว่ามันเป็นกล่องแบบสุ่มเหมือนกัน แต่น้องฟิล์มทำหล่นไปแล้วไม่รู้แตกหรือยัง เริ่มเลยครับตัวนี้ แกะเลย แกะ แกะได้เลยเนาะ เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เรื่องความสวยงาม เอานะปึ๊บ อ่า ไม่เห็นเลย แล้วแกะไงต่อ นะ อ๋อ อยู่นี่ นี่นะ ผมจะแกะแล้วนะ เป็นไง ไงน้องฟิล์ม หุ้ย ตัวไหนวะเนี่ย จบแล้วมีสีเนื้อมา ไม่ใช่ตัวที่หนูอยากได้ อันนี้มีบีมีปีกด้วย ปากเป็ดด้วย <laughs> กระหังครับ ได้กระหังของ Pop Mart อ๋อ ข้างในกล่องก็จะมีที่วางให้ด้วยนะ นี่นะ แล้วก็มีการ์ดของกระหังนะ ฮิโรโนนะ ไม่เป็นไร ไปต่อ แกะเคสก่อน เคสก็จะเป็น น่าจะเป็นเคสนะ เพราะเขาบอกเป็นเคสราคาหกดอลนะ อันนี้ตัวละยี่สิบสองนะ อันนี้หกดอล แกะยากอยู่ เคส อ๋อ มันคือเคสจริงๆด้วยว่ะ นี่ไง เคสก็คือเคสจริงๆ ก็จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ หกดอลนะ เคส นี่นะ กล่องเป็นอย่างนี้ อันนี้จะมาดูของพี่วานะ ซีเรียสอยู่แล้ว นี่ไง ที่แกะ นี่ไง เจอที่แกะแล้ว อันนี้ราคา ยี่สิบแปด ดอลนะ เป็นตัวน้องมอลลี่ปากเป็ดนะ ไม่มีสีว่ะ น่าจะเป็นสีชมพูปะ เห็นการ์ดอยู่เนี่ย นี่ สีชมพู สีชมพูมีอยู่ในนี้ อืม ใช่ เป็น Pink Panther นะ แกะได้ไหม แกะเลยเนาะ เพราะเขาบอกให้แกะ อ้าว ว้าว เป็น Pink Panther นะ นี่ ตัวนี้ ยี่สิบแปด ดอลนะ น่ารักอยู่นะ ดู detail หวานเจี๊ยบ ต่อไปนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ จะไม่มองการ์ดละ แกะสีดำเอาดีกว่า ดับตา ดับตา มา นี่นะ แกะแล้ว สีดำครับ มีอยู่ในนี้นะ ใช่ปะ เออ มีนี่ไง เป็นจีนไมเคิลอะไรไม่รู้อะ เนี่ย มีปืนให้ด้วยนะ ปืนยิงปลา นี่เป็นการ์ด นี่ โอ้ไม่รู้นะผมสำหรับผมตัวนี้น่ารักกว่านะ นี่นะครับสองตัวเป็นของ อวกาศนะ น่าจะมีปืนด้วยป่าวะของพี่ว่าไอ้ของอีกตัวหนึ่งเออแต่ปืนน่าจะอยู่ในในนี้มั้ง อ๋อมีปืนด้วยปืนสีชมพูนี่ไง นี่ไง มีปืนสองอันเนี่ยสีชมพูกับสีฟ้าเนี่ย แล้วนี้ของน้องฟิล์ม จบเลยกระหัง เศร้าเลยเอาเรื่อง